โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขับรถไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยจริงๆไม่ค่อยถนัดไลฟ์แล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสจะไลฟ์ไปด้วยขับรถไปด้วยเลยแต่ก็เนื่องในโอกาสเราได้ take over มาทั้งทีแล้วก็จะว่าจะพาไปเที่ยว พาไปในที่ที่เราก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่เรา discover ใหม่ในช่วงนี้นะครับก็คือ ร้านแผ่นเสียงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมบ้า เรื่อง เรียกว่ากำลังศึกษาอย่างลึกซึ้งดีกว่า กับตัวแผ่นไวนิลหรือว่าแผ่นเสียงนี่เองไอตัวแผ่นไวนิลแผ่นเสียงเนี่ย มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า เราไม่เคยคิดที่จะ มาเจียดมาใกล้เขาเนื่องจาก เราเคยเล่นพวกหูฟังเราเคยเล่นพวกหูฟังพวก in-ear monitor เนี่ย เราก็จะรู้ว่าการที่ รู้จักมันเยอะๆ เป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหตอนนี้รู้จักรถ ตุ๊กๆเต็มเลยครับ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเหตุผลมันคืออย่างนี้เหตุผลเพราะว่ายิ่งเรารู้จักมันเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งมีอะไรให้ศึกษาเยอะยิ่งศึกษาเยอะยิ่งรู้เยอะมันก็จะมีความเรียกว่าดัดจริตเกิดขึ้น มันจะมีความดัดจริตเกิดขึ้นจริงๆนะ ในที่นี้ มันคือการดัดจริตทางรสนิยมของเสียงนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือขับรถไปด้วยคุยไปด้วยอาจจะพูดงงนิดนึงนะเพราะว่ารถเยอะหน่อย <coughs> ก็ดัดจริตของเสียงยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือ พอเราเคยฟังอะไรที่ดี ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อุ่นขึ้นอุ่นขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นอะไรเงี้ยเพราะขึ้นเพราะขึ้นอย่างเงี้ย อะไรที่มัน มาตรฐานไม่ดีขนาดนั้นมันก็จะ เราก็จะแยกออกว่ามันไม่ดีนึกออกไหมเราก็จะมีอัตตา ในตัวเองมากขึ้นเกี่ยวกับรสนิยมเรื่องนั้นมันคืออัตตาที่เพิ่มขึ้น ก็เลยเลือกที่จะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องแผ่นเสียงเพราะเรื่องหูฟัง in-ear หูฟังต่างๆเนี่ยเราเคยผ่านมาแล้วเราเจ็บตัวไปเยอะ เจ็บตัวไปเยอะมาก แต่ก็ยังใช้อยู่ถึงปัจจุบันซึ่งดีมากนะครับ ในส่วนของไวนิลเองเนี่ย พอดีว่า ประมาณ 2-3 ประมาณเดือนที่แล้ว เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ใช้ อะไรอยู่ที่บ้านเราก็ นำมันไป ปล่อยซะไปเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราใช้จริงๆดีกว่าพูดง่ายเป็นการบริหารจัดการวัตถุดิบที่มีให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังๆนะครับเพราะว่าของก็เยอะเหลือเกิน ดังนั้นผมก็เลยเอากล้องไปขาย เพราะว่ากล้องไลกาที่ใช้อยู่คือเราไม่ค่อยได้ใช้ เราชอบ texture ของไลกาเราชอบ story ของเขาเราชอบสีของ body ที่เราเลือกเพียงแต่ว่า เราไม่ค่อยได้ใช้เอง เราชอบได้ภาพ แต่เราไม่ได้เป็นคนชอบ capture ภาพขนาดนั้นซึ่งจริงๆมันดีนะแต่เราแค่อาจจะมี activity เยอะอยู่แล้วเราก็เลยมีความจำเป็นต้องเลือกต้องตัดออก แล้วก็ประจวบกับช่วงหลังๆที่อโปเนี่ยก็พาไปเตร่ ใน ร้านมือสองเยอะร้านของวินเทจเยอะซึ่งเราก็ชอบ ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เราก็เลย บังเอิญไป เขาเรียกว่า ไปฟังได้มีโอกาสไปฟัง คอนโซลโบราณ คอนโซลโบราณไงคอนโซลเสียงโบราณคือตอนนี้เนี่ยอยากอ่านคอมเมนต์แต่ว่าขับรถไปด้วยขออนุญาตแค่ถือแล้วก็ขับไปด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามนะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกครับอยากคุยด้วยไลฟ์อยากพาไปเที่ยวอ่ะเหมือนว่าเราไปเที่ยวด้วยกันแหละ เนาะก็เลย อาจจะต้องทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าวางปักไว้ข้างล่างตรงนี้อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ยิ่งจะก้มๆเงยๆยิ่งอันตราย นั่นแหละ พอเรา มีโอกาสได้ ฟัง วินเทจคอนโซลแล้วเนี่ย โห ไอพวก sound วินเทจที่เราชอบอยู่แล้ว ใน part ของหูฟังที่เราก็จะแยกย่านต่างๆออกประมาณใหญ่ๆเลยแหละว่า แบบนี้มันคือโทนนี้แบบนี้มันเป็นเสียงที่ดีนะอุ่นนะแหลมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ประจวบกับกีตาร์ที่เราก็บ้าคลั่งมี amp เก่ามีกีตาร์เก่าโบราณมีเสียงที่ warm ไปจนถึงเสียงที่เรียกว่า HD High Definition เราพอเราแยกออกเราได้ยินเสียงของ ไวนิล ที่ผ่านจากคอนโซลวินเทจเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันอิ่มเอมจังเลยวะวันนั้นนะอิ่มเอมจังเลยวะ เราก็เลยลองสอบถามสงวนราคาไปมันก็ได้คำตอบมาที่พอรับได้ ทีนี้ ปัญหาก็เกิดนะครับปัญหาก็เกิดว่า ขอบคุณนะครับที่ทุกคนห่วงใยในความอันตรายในการขับรถไม่ต้องห่วงครับเราโอเค แต่ขอบคุณมากๆอ่ะพูดต่อนะ ก็เราก็เลย ทำการศึกษา มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับอย่างเข้มข้นรวดเร็ว นั่นแหละครับด้วยโลกสมัยนี้ที่มันมี YouTube ใช่ไหมแล้วเราก็อยู่กรุงเทพโชคดีแล้วอีกอย่างก็คือก็มีเพื่อนๆสนิทบางคนที่เขาเป็นเซียนไวนิลอยู่แล้ว เราก็ศึกษา pattern ของไวนิลเอง pattern ของ ตัวเครื่องเองตามลำดับอย่างช้าๆนะรวมไปถึงก็วิ่งไปร้าน ทั้งวินเทจมือสองที่ไม่ใช่ ร้านเครื่องเสียงโดยตรงและที่เป็นร้านเครื่องเสียงโดยตรง อะไรเงี้ยที่เขาจะมีไวนิลนะ อาจจะเห็นแวบๆบ้างใน IG ส่วนตัวใช่ไหม นั่นแหละครับ พูดพร่ำทำเพลงมานานแล้วตอนนี้ก็เลย มาอยู่แถวโซนพระนคร ในโซนที่ ผมชอบมากเป็นโซนที่ผมชอบมากที่สุดโซนหนึ่งในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนตะกี้นกเกือบ ชนกระจกนั่นแหละครับวันนี้อยู่แถววัดโพ มีใครเคยมาวัดโพไหม <laughs> มีใครเคยมาวัดโพไหม เอางี้ดีกว่าผมคงอ่านไม่ออกหรอกถ้าเคยมาวัดโพกดหนึ่งนี่ มาวัดโพกดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราทำการจัดส่งวัดโพไปให้เดี๋ยวนี้เลยครับ เคยมาวัดโพกดหนึ่งเคยมาไหม ถ้าเคยมากดหนึ่งนะครับเคยมากดหนึ่ง เหมือนไลฟ์ขายของจริงนี่ไงวัดโพขออนุญาตนะฟึบ วัดโพ ประวัติวัดโพมีใครรู้บ้างไหมว่า <coughs> ยักษ์ วัดแจ้งหรือวัดโพเนี่ยสองตนเนี่ยตีกันเนื่องจากเหตุผลอะไร รู้ไหมรู้ไหม เดี๋ยวจะมาเฉลยหลังจากนี้ผมรู้ไลฟ์หน้าเดี๋ยวมาเฉลย โอ้เคยมากันเยอะนะไม่เคยมาก็เยอะนะมีเลข2ด้วยอ่ะข้างๆวัดโพคือที่เราชอบมากที่หนึ่งเหมือนกัน ให้ทายว่าวัดอะไรครับข้างๆวัดโพวัดอะไร วัดอะไรวัดอะไร ให้นี่พามาเที่ยวสุดขีดเลยเนี่ยวัดอะไรวัดอะไรให้ทายเร็ว Have anyone been to วัดโพ Have you guys been to วัดโพ นี่ครับวัดข้างๆก็คือ วัดพระแก้วอันนี้อาจจะยังไม่เห็นเพราะว่าอยู่ริมระเบียงวัดพระแก้วแต่ว่าช่วงวัดพระแก้วช่วงพลบค่ำไปจนถึงสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังดีเลยรถไม่เยอะ และจะมีแสงจากฝั่งธนที่สาดเข้ามา คือฝั่งธนจะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะถ้ามองจากฝั่งระเบียงวัดพระแก้วฝั่งนี้ครับก็จะสวยงามมาก อันนี้อาจจะเป็นไกด์จำเป็นที่อาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับเพราะว่าขับรถไปด้วย โอเค อ่ะต่อแล้วกันเรื่องไวนิลที่มาโซนนี้เพราะว่าโซนนี้โซนพระนครเนี่ย ความมี story ของเขาจะเยอะเป็นสิ่งที่ผมชอบเช่นเดียวกันกับไวนิลหรือแผ่นเสียง คือไวนิลเนี่ยมีเท่าที่ศึกษามาเนาะเราแชร์กันเราคุยกัน เขาเรียกว่าไวนิลมีมาเป็นแทบจะน่าจะ100 ปีได้มั้งมันเริ่มจาก ไอ้ตัวพลาสติกเนาะเมื่อก่อนมันจะใช้ตัวคลั่งเนี่ยเอามาทำเรียกว่าแผ่นคลั่งเป็นแผ่นไวนิลยุคแรกๆแล้วก็ develop มาเรื่อยๆเป็นไวนิลก็มาทำเป็นแผ่น ที่เรียกว่า LP หรือว่า Long Play เป็นแผ่นแบบอัลบั้มต่ออัลบั้ม แล้วก็มีแผ่น EP EP ก็คือเป็นซิงเกิลต่อซิงเกิลอะไรเงี้ยตามที่เราอาจจะเคยได้ยิน ตามในศัพท์ที่เขาใช้ในวงการเพลงเนาะว่า EP 1 EP 2อะไรเงี้ย ความหมายมันก็คือ episode นั่นแหละ1 2อะไรเงี้ยครับส่วน LP ก็ย่อมาจาก Long Play ก็คือตามชื่อเลยเป็นการเล่นยาวๆเพราะสมัยก่อนอย่าลืมว่ายุคอนาล็อกที่เราแทบยังไม่เกิดยังเด็กๆเนี่ย เมื่อก่อนความไฮเทคมันต่ำ ความไฮเทคต่ำ แต่มันจะมากไปด้วยความ high touch ในที่นี้คือมันไม่ไฮเทคสมัยเท่าปัจจุบันหรอกแต่ความ high touch ซึ่งกันและกันความ เขาเรียกว่าความ relate ซึ่งกันและกัน การเข้าถึงกันและกันมันมากกว่าปัจจุบัน การละเมียดละไมมันเลยเยอะขึ้นการที่เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆในสมัยก่อนที่เป็นแผ่นเสียงมันเลยทำให้ เขาใช้ศัพท์ง่ายๆ cover ลงไปในการเรียกเรื่องนั้นว่า LP หรือว่า Long Play แค่นั้นแหละครับ พูดไปเรื่อยแหละอ่ะ ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวโทรไปเช็คหน่อยดีกว่าวันนี้ผม รบกวนให้ผู้ช่วยผมมาด้วยคนหนึ่ง เพราะว่าเผื่อว่าตอนไป ที่ร้านหรือ ตอนเลือกแผ่นเดี๋ยวเราจะไม่สะดวกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราโทรไปถามร้านแผ่นเสียงก่อนดีกว่า ว่าเปิด ปิดกี่โมงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาเครื่องที่มันลิงก์กับบลูทูธได้ไหมครับ จริงๆร้านแผ่นเสียงก็ต้องบอกว่ามีหลายแบบอันนี้ผมก็เพิ่งศึกษามาไม่นานนะ แต่ก็เป็น pattern ง่ายๆมือหนึ่งกับมือสองกับ อีคอมเมิร์ซหรือออนไลน์โอเคโทรไปละ ร้านแรก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับสอบถามหน่อยครับเอ๊ะวันนี้ร้านเปิดหรือเปล่าครับ
วันนี้ร้านไม่เปิดครับวันจันทร์ ผมจะปิดทุกวันจันทร์ครับ
อ๋ อปิดทุกวันจันทร์เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับผม ปิดก็เปิดก็เช้าก็9 โมงเช้าฮะประมาณถึง3 โมง4 โมง แล้วแต่คนมา
อ๋อ อ๋อโอเคได้เดี๋ยววันหลังเข้าไปอุดหนุนใหม่ครับขอบคุณครับ
บ่ายครับผม ผมอยู่ใกล้ๆต้นฉบับรู้จักใช่ไหมฮะ
ครับต้นฉบับครับ
อ๋อ เคยไปเนาะครับผม
ค่ะเอ๊ะถ้าจุดจริงๆแล้วถ้าจอดรถคือจอดรถตรงไหนได้บ้างครับ
อืมมันเอาแน่ไม่ได้ฮะ
อืม
แต่มันมีที่จอดรถนะที่ว่าเสียตังค์หน่อยตรงซอย39มีที่จอดรถอยู่ที่หนึ่ง
ได้ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยววันหลังไปอุดหนุนครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ตามนั้นเลยครับ แป๊บนึงหักคอแป๊บนึง ปวดคอเลย ปวดคอเลย ร้านปิดครับ บอกทีมงานแล้วว่าให้ลงวันเสาร์อาทิตย์ให้ได้ เนี่ยลงวันจันทร์ร้านปิด หน้าแดงร้านปิด เดี๋ยวกดไอ้ต้นฉบับก็ได้ครับต้นฉบับก็เป็นอีกร้านหนึ่งร้านแรกเป็นร้านของลุงคนหนึ่ง
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
อันนี้ร้านสองแล้ว
08
ขออีกรอบหนึ่ง
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมาย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ว่าพี่พาไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าส่วนเรื่อง <laughs> ช้อปปิ้งแผ่นไวนิลเดี๋ยววันหลังให้พี่ไลฟ์ส่วนตัวให้ก็ได้นะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่า ทั้งร้านลุงก็ปิดทั้งร้าน <laughs> ชื่อร้านต้นฉบับก็ไม่ละก็ปิดเครื่อง เกรงว่า จะล่มของจริงแล้วฮะ ตายแล้ว หน้าแตกเลยอ่ะขอลองโทรอีกรอบได้ไหมร้านต้นฉบับ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข 0
โอเค ได้ยินทั่วกันเนาะ งั้นก็ เดี๋ยวขอขยับทริปไปที่อื่นแล้วกัน เฮ้ยไปที่ไหนดีวะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปที่ที่หนึ่ง แต่ว่าขอขับรถดีๆเพราะว่าต้องคิดว่าจะไปไหนต่อ ขอแปะไว้ก่อนสำหรับการพาไปดู ไวนิลแผ่นเสียง แต่สัญญาว่าคืนนี้เดี๋ยวกลับไปที่บ้าน จะอวดไวนิลที่ ได้มาจากการช้อปปิ้งออนไลน์ ทุกแผ่นที่ได้มาคือทุกแผ่นที่เราชอบ ผลงานเพลงของเขาอยู่แล้ว ก็ เดี๋ยวไปหาหมอแป๊บหนึ่ง ดูว่าหมอจะ รับเย็บไหมใช้ประกันสังคมได้ไหมหรือว่า จะใช้สิทธิ์ อะไรได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ยังไงก็ตามก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวขอขับรถแล้วก็ลอง search จอดรถ search YouTube ดี search Google ดีๆก่อนว่าไปที่ไหนดี นะครับเดี๋ยวเจอกัน แป๊บนึงนะกดวางยังไงเนาะ